โอเค สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลาสพิเศษนะครับ คลาสพิเศษของเรานะ ก็คือ วันนี้เป็นวันแรกเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งเทคนิคนะครับที่เราสามารถใช้ indicator ธรรมดานะครับ ให้กลายเป็น indicator ที่มันไม่ธรรมดานะครับ สามารถเข้าออเดอร์กันได้แบบจุกๆนะครับ วันนี้เราจะมาเทรดทองกันนะครับ ใน time frame แค่ สิบห้า นาทีนะครับอ่ะหลักการที่เราใช้เราใช้ indicator แค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับหนึ่งนะครับคือ ซี ซี ไอ นะครับ วิธีไปก็ไป insert ตรงนี้นะครับ แล้วก็ indicator นะครับ แล้วก็ไปที่ oscillator นะฮะแล้วก็เลือกที่คำว่า commodity channel index นะครับอ่าเป็นค่า default เลยนะครับ พอคุณกดโอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับตัว predict trend ยอดนิยมนะครับ ก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ วิธี add ก็คือไปที่คำว่า insert นะครับ indicator นะครับ moving average นะจะตรงนี้หรือในคำว่า trend แล้วก็เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ น่าจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะให้คุณปรับตรงนี้เป็น สองร้อย นะครับ method นะครับเป็น exponential นะครับ apply เนี่ยเป็น close นะครับ สีความหนา หรือว่าจะเอาเป็นเส้นปะอันนั้นแล้วแต่ชอบเลยนะครับ พอทำปุ๊บหน้าตาของพอร์ตของอ่าหน้าตาของ template นะครับของกราฟของคุณจะเป็นแบบนี้ นะครับ หลักการการเทรดของเขาง่ายมากนะครับ คือ very very easy เลยนะครับ ก็คือถ้ากราฟนะครับอยู่ข้างล่างเส้น อี เอ็ม เอ เราจะเทรดขา sell อย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้ากราฟอยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เราจะเทรดขา buy อย่างเดียวนะครับ เอาเอาเรื่องนี้ก่อน นะครับ เข้าใจตรงกัน นะครับ วิธีเข้าออเดอร์ มาถึงวิธีเข้าออเดอร์นะครับ หลักการเข้าออเดอร์ง่ายมากนะครับ คือการ scalping นะครับ คือการ scalping ก็คือพอเข้าเงื่อนไขนะครับ ที พี เอส แอล สามร้อย จุดจบเลย แค่นั้น แค่นั้นเลย เราสู้กันด้วย win rate นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งสิบเอ็ด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมา back test โชว์ให้ดูนะครับ หลักการเข้าออเดอร์ง่ายๆนะครับ เอาฝั่ง sell ก่อนอ่ะเอาปัจจุบันเลยนะครับ อันเนี้ย ปัจจุบันของวันที่ สาม เดือน เก้า นะครับ คุณจะเห็นได้นะครับ หลักการของมันก็คือ หนึ่งอ่ะที่เราคุยกันนะครับ กราฟอยู่ข้างใต้เส้น อี เอ็ม เอ เราจะทำอะไร เราจะ sell อย่างเดียวนะครับ พอมากรณีนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องดูให้เส้น ซี ซี ไอ เนี่ยมันตัดต่ำกว่า ร้อย ให้ได้ นะครับ ลบมากกว่า ร้อย ให้ได้นะครับ ในกรณีนี้ก็คือแท่งนี้นะครับ พอลบมากกว่า ร้อย ปั๊บนะครับ ออกออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ กรณีนี้นี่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 เดี๋ยวนะ ลบ ร้อย เดี๋ยวแป๊บนะฮะ นี่พอมันทะลุลงมาแล้วนะครับ ออกออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ ก็ scalping ลงไปนะสามร้อย จุด ที พี ง่ายๆ แค่นี้เลย นะครับ แล้วอันนี้สำคัญนะครับ เวลากราฟมันแตะอย่างนี้เราไม่เข้านะครับ ต้องให้เขา มีเนื้อของเส้นเนี่ย movement เข้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอย่างต่ำหนึ่งถึงสองแท่งนะครับ กรณีนี้เกินเราก็ไม่ buy เพราะว่าต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ถูกไหม อันนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วสุดท้ายนี่ช็อตนี้นะครับ นะครับ เราก็สั่ง sell ลงมา พอ sell ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ลากขึ้นไปแต่ไม่โดนไม่โดน เอส แอล นะครับ ไม่โดนนะ แล้วก็ drop ลงมา อันนี้ก็ ที พี แล้วแท่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เพราะมันเนื้อมันเข้าไปเห็นไหม เราก็ออกออเดอร์ sell อีกนะครับ ก็กินไปอีก สามร้อย จุด แค่นี้เลยง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะ backtest โชว์ให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ เอาเอาเอามากกว่านี้หน่อยนะครับ นี่ก็ได้นะครับ อันนี้นี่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  นะครับ ตัดปั๊บนะครับ สามร้อย จุดถึงอยู่แล้วนะครับ นานหน่อยอันนี้มันกลางคืน ช่วงค่ำวันนะครับ แล้วถามว่าข้างบนถึงไหมไม่ถึงนะครับ ไม่โดน เอส แอล นะครับ ง่ายๆเลย นะครับ ในกรณีนี้ ก็ hit ที พี เช่นกันนะครับ กรณีนี้ล่ะ นี่ขอดูนะ นี่ แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ อ่า ก็ hit ที พี เช่นกันนะครับ พอเนื้อกลับเข้าไปหักกลับลงมา ก็ ที พี อีกแล้วนะครับ เนื้อกลับเข้าไปหักกลับลงมาแท่งนี้ ก็ ที พี อีกแล้ว หลักการเทรดง่ายมาก ขอแค่นั้นนะครับอะดูดูฝั่ง buy บ้าง ดูฝั่ง buy บ้าง อ่ะกรณีนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ นะ ตัดขึ้นมา ไม่ทันเนาะ เห็นไหมทุกคน ตัวนี้มันตัดแต่ว่ากราฟยังอยู่ก็ไม่เข้า จริง ๆ เข้าก็ ที พี นะ แต่ว่าเข้าไม่ได้ นะครับ ก็รอลง ลงเสร็จปั๊บตัดขึ้น อ่า ได้แท่งนี้นะครับ ได้แท่งนี้ ตัดขึ้นได้แท่งนี้นะครับ คุณก็ buy ขึ้นไป เน้นๆนะครับ ค่อนข้างแม่นยำมากนะครับ ถามว่ามี เอส แอล ไหมก็มีนะครับ แต่ว่า win rate มันสูงไง เอส แอล ไหมอันนี้ไม่ เอส แอล ด้วย อันนี้ก็ ที พี นะครับหลักการเทรดง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ ดูนะ มีไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้อยู่บนกราฟ ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นแท่งนี้ นะครับ คุณก็ buy ขึ้นไป ก็ ที พี นะครับหลักการแค่นี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา backtest นะครับ คู่กับ เครื่องมือช่วยเทรดของผมนะครับ ตัว Big One นะครับ อ่า นะ ลองดู ลองดู นะครับ ก็คือเราจะแก้ไม้แบบ grid แทน แทนที่จะชน เอส แอล นะครับ แล้วมาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่านะฮะอันนี้เราใช้อะไรนะครับหนึ่งนะฮะใช้ moving average เส้นสองร้อยถูกไหม นี่นะครับสองเราใช้อะไรใช้ ซี ซี ไอ ถูกไหมครับค่า default นี่ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันมาลุยกันนะครับ ที พี นะครับสามร้อยจุดนี่เหมือนที่เรา บอกกันไว้นะครับแก้ไม้ที่สักสองร้อยก็ได้นะครับสบายๆนะผมว่าแทบไม่ต้องแก้นะครับชิวๆเลยนะครับ อ้าว ผมเซตผิดนะทุกคนอันนี้เป็นกราฟ Bitcoin นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นกราฟกราฟทองนะเราเทรดทองนะครับ อันนี้เราเทรดทองนะ โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาละ เออนะตะกี้ผมก็สนนะอ่ะมา โอเค moving average สองร้อยนะครับแล้วก็ใช้ ซี ซี ไอ นะครับ ซี ซี ไอ ซี ซี ไอ ของเรานะครับ โอเคอ่ะมาดูกัน นะครับผมขอขยายกราฟนิดหนึ่งนะครับไม่เยอะ เอาแค่พอให้เรา setting ได้โดยละเอียดนะ โอเคนะครับแล้วก็ลดตรงนี้ลงมา เราไม่ trailing เนาะเพราะว่ารอบนี้เป็น scalping นะครับ สามร้อย สามร้อยนะเหมือนที่คุยกันนะครับ เอ่อตัวนี้ร้อยอ่าสองร้อยแล้วกันสองร้อยนะครับ นี่สองร้อยนะครับ อ่ะออกหลอดอะไรก็ช่างมันนะครับเพราะว่า เราเน้นดูเทคนิคเลยนะครับอ่ะมา เพย์นะครับ กราฟตอนนี้ไปอยู่ข้างบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับ มันไต่อยู่อย่างนี้นะครับช็อตนี้ก็เข้าไม่ได้ถูกไหมทุกคนเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ไม่ทะลุนะครับอ่ะยืนได้ไหมเดี๋ยวผมดูนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ยังนะกราฟยังดื้อนะครับโอเค อ่ะยืนได้แล้วนะครับจริงๆตรงนี้เข้าได้แล้วนะแต่ว่ากราฟมันเร็วไปช่างมันนะครับ รอเข้าออเดอร์ buy นะครับ ยังนะ โอเค นะครับ มาตอนนี้จริงๆต้องเข้าตั้งแต่ออเดอร์นี้นะครับ แต่ช่างมันนะ ผมเข้าตอนนี้เลย นะครับ buy มาดูผลลัพธ์กัน โอเค แก้หนึ่งไม้ แก้สองไม้นะครับ แล้วก็ hit ที พี ไปนะครับ อ่ะ ดูนะ รอนะครับ โอเค ตัดแต่แท่งแท่งนี้นะครับ จริงๆ ที พี ไปแล้ว เรา sell นะครับ เพราะว่ากราฟมันเร็วนะ อ่ะ ก็ ที พี เห็นไหมครับ คือหลักการนะมันใช้ได้นะครับ เพราะว่าโมเมนตัมมันเหวี่ยงไปตามนั้นนะครับ อ่ะ ดูอันนี้ โอ้อันนี้เสียดายนะ อันนี้ผมเข้าไม่ทันนะครับ ก็น่าจะ ที พี ตรงนี้ อ๋อ ไม่ ที พี อันนี้โดน เอส แอล เห็นไหม แต่ว่าถ้าใช้ มั่นใจว่าถ้าใช้ Big One ก็ไม่โดนอะไรนะครับ โอเค ยังนะ เกาะกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ โอเค อันนี้ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นนะ buy นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ฮิตไป นะครับ หลักการคร่าวๆในการเข้าออเดอร์ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ทุกๆเทคนิคทุกๆหลักการที่ผมบอกนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ หนึ่ง คุณไป backtest นะครับ สอง ถ้าคุณมี Big One คุณจะสบายหายห่วงนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เขาแก้ไม้ได้เก่งมากนะครับ แล้วก็ระยะการแก้ไม้เนี่ยเขา trailing ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เขามีการหน่วงไม้ให้ มีระบบ drawdown reduce นะครับ ใครนะครับ เอาเทคนิคไปใช้แล้ว work นะครับ ก็รบกวนกด ไลค์นะครับ หรือว่าช่วยแชร์ตัวคลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วถ้าใครนะครับอยากลองใช้ Big One นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ แอดมินดูแล ชื่อข้างใต้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย